สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ค่ะ Morning Monday ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สายประกวดค่ะ ส่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Street Bob รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ไม่เหลือคราบเดิมของ Street Bob เลยนะคะสำหรับคันนี้หล่อมากค่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบสาม ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson Street Bob คันนี้สเปคของตัวรถก่อนนะคะ ตัวรถเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ สเปค เอ็ม แอล วาย ค่ะ เครื่องยนต์ Milwaukee เอท หนึ่งร้อยเจ็ด cubic หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซี ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกได้เลยนะคะว่าได้ไปคือไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วค่ะ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมจัดหนักจัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้สายประกวดจริงๆเลยค่ะสำหรับอย่างแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย โดดเด่นเตะตาขนาดนี้ต้องเป็นชุดสีค่ะ ชุดสีของเขาเป็นชุดสี custom จากสำนักแต่ง เอ็น เอ็ม ดี นะคะหล่อๆเลยนะคะแล้วก็ตัวถังน้ำมันนะคะ ก็เปลี่ยนมาถังน้ำมันนะคะ เป็นของ เอช ดี นะคะ เป็นถังน้ำมัน คันนี้น่าจะเป็นของ Breakout นะคะ คาดกลางถังน้ำมันด้วยนะคะ ฝาถังน้ำมัน pop-up เป็นของ เอช ดี นะคะ ถัดมาค่ะ เตะตาเช่นเดียวกันก็คือล้อนั่นเองนะคะ ล้อหน้าค่ะ เป็นล้อหน้าแต่งไซส์ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ล้อหลังค่ะไซส์ สิบแปด นิ้วนะคะ เปลี่ยนล้อเรียบร้อยก็ต้องเปลี่ยนจานนะคะสำหรับจานหน้าหลังนะคะเป็นของ เอช ดี ค่ะ จานใหญ่บิ๊กบึ้มแบบนี้เลยนะคะ ปลอดภัยแน่นอน เบรกอยู่แน่นอนเลยนะคะ ถัดมาค่ะลูกค้าท่อนะคะเป็นของ Vance and Hines Big Radius นะคะ เสียงก็ลั่นๆแบบเมื่อครู่เลยค่ะ กรอง Screaming Eagle นะคะ แล้วก็จูนกล่องก็ Screaming Eagle เช่นเดียวกันค่ะ ตัวแฮนด์นะคะเป็นแฮนด์สูง สิบสอง นิ้วนะคะ ปลอกแฮนด์เป็นของ เอช ดี นะคะ เบาะค่ะเป็น เอ็น เอ็ม ดี นะคะ อันนี้คือสำนักแต่งที่ custom ชื่อดังเลยนะคะ ก็คือ custom มานะคะ แล้วก็ท้ายค่ะ ก็เป็นท้ายสั้น custom เช่นเดียวกันหล่อๆ โชว์ยางไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มนะคะ โห คันนี้บอกได้เลยค่ะลูกค้า หล่อลงตัวจัดเลยค่ะ คันนี้นะคะ ฟุตบอร์ด เอ็น เอ็ม ดี เช่นเดียวกันนะคะ crash bar ตัวรถเป็นของ เอช ดี ค่ะ อกล่าง custom กัด oil cooler เอ็น เอ็ม ดี นะคะ ไฟเลี้ยวหน้า แอล อี ดี ค่ะ ไฟเลี้ยวหลังเป็นของริกิตนะคะ โห คันนี้ได้ไปขี่เติมน้ำมันขี่หล่อๆอย่างเดียวเลยนะคะ บอกได้เลยค่ะ สุดจัดนะคะ คันนี้นะคะ คันเกียร์ค่ะ เป็นของ เอช ดี นะคะ ฝาเดอร์บี้ เอช ดี เช่นเดียวกันค่ะ รถปี หนึ่งเก้า นะคะ เลขเกียร์ หนึ่งเก้า นะคะ ใส่หัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle ค่ะ มูเล่สายพานเป็นของ เอช ดี นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ครอบสายพานซิ่งนะคะ แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้าง เอ็น เอ็ม ดี ค่ะ หล่อมาก นี่ค่ะ สำหรับบังโคลนนะคะที่สั้นๆแบบนี้ก็จะโชว์แบบนี้เลยนะคะ เท่มากๆเลยนะคะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินเจนได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์ค่ะ อยู่มุมบนด้านซ้ายมือของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปพร้อมกับสุดหล่อคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจทักหาแอดมินเจนได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ